ผ่านมาหนึ่งปีแล้วที่ลานมันชุมชนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมันสำปะหลัง ตำบลโพประสาท อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ เปิดรับซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรในพื้นที่ โดยลานมันแห่งนี้เกิดจากการรวมตัวกันของเกษตรกรที่ไม่ต้องการถูกพ่อค้าคนกลางกดราคารับซื้อ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ เพื่อสานต่อกิจกรรมให้ครบวงจร
สมาชิกที่ทำมันนะฮะที่ปลูกมันสำปะหลังก็มี มีสถานที่รับซื้อที่ที่เป็นมาตรฐานนะฮะในเรื่องของกิโลและเรื่องของการวัดแป้งนะครับส่วนเรื่องราคา เราก็ซื้อเท่ากับร้านอื่นๆนะฮะ
แม้จะรับซื้อมันในราคาเดียวกับลานของเอกชนทั่วไป แต่จุดเด่นที่เกษตรกรยอมรับก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักและการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้งที่เป็นธรรม
เรื่องตาชั่งกับการวัดแป้งเนี่ยนะฮะคือลานของเราเป็นลานของชุมชนนะฮะโดยเฉพาะเลยก็ ของเราจะไม่มีการ โกงในเรื่องของกิโลนะครับเกษตรกรก็ได้รับความพอใจตรงนี้มาก ครั้งแรกถ้าเกิดว่าแป้งแป้งเราวัดแล้วต่ำใช่ไหมฮะเกษตรกรยังไม่พอใจก็ยังวัดซ้ำให้อีก ถ้ามันขึ้นมาก็เราก็เอาตามที่แป้งที่ได้เลยครับแป้งที่ได้ แป้งสูงเลยนะฮะ
แต่เราไม่บังคับเกษตรกรว่าคุณต้องมาขายกับเรา คุณจะไปขายตรงไหนก็ได้ตามที่คุณพอใจ แต่ของเรานี่จะเป็นเหมือนกับ กิโลให้เขา อีกข้างหนึ่งดุลกันว่าระหว่างร้านร้านที่เป็นเอกชนกับร้านของเราเนี่ย จะเป็นการถ่วงดุลกัน
ลานมันชุมชนรับซื้อมันสำปะหลังในฤดูเก็บเกี่ยวตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา และจะรับซื้อต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคม มีเกษตรกรขุดมันมาขายวันละกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตัน และจะส่งขายต่อให้กับโรงงานแป้งมันที่จังหวัดนครราชสีมา หากหมดฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ก็จะปล่อยให้เช่าลานมันเพื่อรับซื้อผลผลิตพืชไร่อื่นๆ ผลกำไรที่ได้แม้จะไม่มากนัก แต่ก็พอบริหารกลุ่ม และช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่ไม่ถูกกดราคาค่ะ